ขั้นตอนการทากาวนะครับ ทาบ้างพ่นมากนะฮะ นี่นะครับ หลังคา Vigo นะฮะปีสองพันห้า ครับสวัสดีครับผมช่างหนูนะครับจากร้านและเพจดีเบนช็อปนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวงานหุ้มหลังคา Vigo ปีสองพันห้านะครับ ลูกค้ามาจากระยองบ้านค่ายนะครับลูกค้าติดตามงานมาจาก YouTube นะฮะ มาติดตั้งถึงที่ร้านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวหลังคากันนะครับ หนังสีแดง ได้สีทองนะครับลาย วี พี โอเคสนใจงานแบบนี้ติดตามได้ที่เพจ ดี เบน Shop นะครับ รับหุ้มเบาะซ่อมเบาะมีบริการติดตั้งถึงที่บ้านนะครับ ราคาแบบกันเองนะฮะ ติดต่อสอบถามมาที่เพจ ดีเบน Shop ได้นะครับ ร้านอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ